เปิดแทบจะไม่ทันเลย ร้องจะออก ลืมไปเลยเมื่อเช้านี้ลืมเอาออกมาค่ะ อาทิตย์นี้ป้าได้วันหยุดทั้งอาทิตย์เลย เพราะว่าวันคริสต์มาสปีใหม่ไม่ได้หยุด เขาก็เลยให้หยุดสิบวันเลย หยุดตั้งแต่วันศุกร์ไปจนถึงวันจันทร์ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่ ก็ดีไปเนอะ วันนี้ขอเก็บส้มอีกสามลูก ลองต้นพวกนี้มั่งก็ได้ ป้ารู้ว่าต้นแรกต้นเนี้ย ลูกเขาสีแดงแต่ว่าต้นอื่นไม่แน่ใจเนาะ เพราะส่วนมากจะเก็บแต่ต้นนั้น มันอร่อยกว่าเพื่อน เอาต้นนี้มันก็ได้ลูกโตดี หนึ่งลูก หนัก <laughs> อันนี้อีกลูกหนึ่ง สองลูก เอาตั้งสามลูกเนาะ บอกว่าหนักนะ แต่ดึงทีสามลูกเลย อุ้ย ไม่ออก เอาใหม่ ได้แล้วสามลูก โอ้ย หนักหนักหนักจ้ะ เออ ต้องลงตรงนี้ เก็บเพลินเลยค่ะ ก็ต้องหยิบให้ได้สามลูกนะ ได้ไหม ได้แล้ว <laughs> โอเค สามลูก ไปไหนแล้วเจ้าเมกะ เมกะ เมกะ อ้าว ไปไหน หมาตัวนี้มันให้ป้าเดินตามทุกวันเลยเนาะ แต่บางครั้งยายเขาก็มาเปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปไหนเนี่ย แม่กะ เอ้า ทำไมมองไม่เห็นนะอยู่ตรงนั้น ตัวเรามันดำอ่ะ ฮะ ไป เปิดเข้าไปสิ เปิดเร็ว เปิดให้คนหน่อย กระโดด กระโดดเร็ว เหยียบตึ้ง ไม่เป็น อืม วันนี้ได้สามลูกโตค่ะ เดี๋ยวจะคั้นให้ดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นสีแดงหรือว่าสีเหลืองต้นนี้ ก็ล้างซะก่อนเนาะ ลูกฟิกเมื่อคราวที่แล้วเราเก็บมาแล้วมันกินไม่ได้มันเหี่ยวมันไม่หวานเลย มันแห้ง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ไม่หวานเลยลูกฟิกเนี่ยถ้าล้างน้ำแล้วไม่กินนะข้างในมันจะเป็นลาขึ้นจะมีกลิ่นละ ทิ้ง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  หั่นส้มดีกว่าค่ะมาหั่นส้มให้ดู ว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไร มาวางตรงนี้ก่อนนะ ฤดูนี้ส้มกำลังได้ที่ อ่ะวางไว้ตรงตรงนี้ จะหั่นให้ดู ไม่รู้ว่าจะแดงไหมนะ แสดงว่ายังไม่ได้ที่ดี ยังไม่แดง ออกมาเหมือนกัน อันนี้เหลืองอ่ะ โอเคคั้นกินแล้วกันเนอะเพราะว่าป้าชอบกินน้ำส้มอยู่แล้วล่ะ คั้นไปแล้วสองลูก เหลือลูกนี้ลูกที่สามค่ะ จะล้นแน่นี่ไหมเนี่ย ล้นที่คั้นไม่เอ่ย หมดค่ะ ล้นเป็นล้น สามลูก สามลูกต้องถ้วยใหญ่ค่ะ พอดีพอดีเลย อันนี้ออกสีชมพูนะ ป้าชอบกินแบบมีกากค่ะ ใส่ลงไป ป้าว่ามีกากมันอร่อยกว่าค่ะ อร่อยค่ะ อืม มีช่องหนึ่ง น้องแมวนะคะ ในช่อง Cooking with Triple M น้องแมวถามมาว่าไม่ขมเหรอคะป้า Ann ไม่ขมเลยนะคะ อร่อยมากทีนี้ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมของน้องแมวขม เพราะว่ามันช้ำหรือเปล่า แล้วก็มันขมทุกลูกหรือเปล่า อาจจะเป็นบางลูก แต่ว่าเท่าที่กินมาเนี่ย ไม่เคยมีลูกไหนขมเลยค่ะ มีก็คือเปรี้ยวแต่ขมไม่มีค่ะ แปลกใจที่น้องแมวบอกว่าขม อืม อาจจะเป็นเพราะว่าช้ำเนาะ โอเคค่ะ ดื่มต่อ พักนี้ดื่มดื่มส้มบ่อยนะวันละสองลูกสามลูกแต่ยังไม่มีอาการปวดเข่าขึ้นมา เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกินต้องบอกว่ากินมากกินเป็นเหยือกนะคะไม่ได้กินเป็นลูกกินเป็นเหยือกเลย วันหนึ่งเนี่ยกินเป็นเหยือกไม่รู้กินได้ยังไง เข่ามันก็เลยบวมแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งบอกป้าว่าอืม ที่เข่าบวมเนี่ยเพราะว่าในนี้มันมันมีแคลเซียม ป้ากินไปแล้วมัน ไปสะสมมันทำให้เข่าบวม ก็เป็นไปได้ค่ะเนาะ แต่ว่าเวลาไปหาหมอหมอบอกว่าป้าขาดแคลเซียม ต้องกินแคลเซียมทุกวันวิตามินดีทุกวัน แต่ไม่เคยกินเลยแหละ แต่เวลาไปหาหมอทีหมอเขาก็จะให้มาว่าเขาจะตรวจว่าเรามีขาดวิตามินดีไหมพอขาดพับก็จะให้เรากิน จะเป็นแบบนี้ตลอดค่ะ อร่อยมากๆไม่ต้องผสมไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ ถ้าปกติกินน้ำส้มเขาจะต้องมาใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่อะไรอันนี้มันไม่ต้องเลยมันอร่อยมากค่ะ ได้เวลาคนกินข้าวแล้วก็ได้เวลาหมากินข้าวด้วย เจ้าเมกะเขากินมุมมามนะ กินเร็วมากเลยกลัวติดคอก็เลยต้องมีถาดพิเศษสำหรับเขา